สวัสดีชาวราศีมังกรพบกับช่อง Somma Taro และ YouTube TikTok น้องส้มทัวริสนะคะติดตามกันได้ทั้ง YouTube และ TikTok นะดวงรายเดือนชาวราศีมังกรลัคนามังกรประจำเดือนธันวาคม 2565 ส่งท้ายปลายปีนะดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดูดวงส่วนตัวแบบมีค่าครูเริ่มต้น1คำถาม39บาทโทรคุย20นาทีเริ่มต้น299บาททักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแล้วนะจ๊ะชาวราศีมังกรสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายย้ายงานย้ายบ้านย้ายหอย้ายที่อยู่อาศัยสัญลักษณ์ของการเดินทางแสดงว่าเดือนนี้มันถึงเวลาจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงและมองหาอะไรใหม่ๆย้ายงานใหม่ย้ายหอใหม่ไปสู่สิ่งใหม่ให้ความยุติธรรมกับตัวเองด้วยความหมายที่เกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมความสุขความสำเร็จก็ค่อนข้างโดดเด่นชัดเจนการงานหนึ่งไม้เท้าหมายถึงเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆงานที่หวังสิ่งที่หวังตำแหน่งที่คาดหวังมีโอกาสได้เริ่มต้นผลของการกระทำที่ได้ทำไว้มีโอกาสผลิดอกออกผลและให้ผลอย่างยุติธรรมช่วงนี้อยากประสบความสำเร็จก็ต้องขยันเพราะโอกาสมาจากความขยันมาจากความกระตือรือร้นเจ้านายเห็นผลงานแล้วมีเกณฑ์ได้รับโอกาสหรือมีข้อเสนอดีๆที่เป็นประโยชน์รวมไปถึงใครรอคอยของขวัญของรางวัลของมีค่าหรือใครที่แข่งขันกับอะไรบางอย่างอยู่มีโอกาสได้รับความสำเร็จมีโอกาสได้รับชัยชนะเรื่องการงานอาจารย์มองว่าดีแต่บางทีอาจจะมีเรื่องของความล่าช้าเล็กน้อยส่วนใครที่กำลังโหยหาอดีตคิดถึงอะไรเก่าๆอาจารย์ก็จะบอกว่าทบทวนตัวเองได้พิจารณาตัวเองได้หาจุดบกพร่องได้แต่อย่าโทษตัวเองและอย่าย้ำคิดย้ำทำคนเราเมื่อรู้ข้อเสียของตัวเองก็แค่ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงทำให้มันดีขึ้นแค่นั้นส่วนในเรื่องของ การย้ายที่อยู่อาศัยใครอยากจะย้ายบ้านใครอยากจะซื้อบ้านใหม่แบบนี้ก็ได้หรือใครวางแผนอยากจะย้ายหอหรือวางแผนในเรื่องของการเดินทางก็ทำได้เช่นกัน ในเรื่องของการเงินจริงๆการเงินเหมือนจะ อยากเก็บเงินสักก้อนเพื่อลงทุนน่ะจริงๆอาจารย์ก็สนับสนุนนะเพราะว่าไพ่ส่วนใหญ่ค่อนข้างดีเก็บเงินให้ได้สักก้อนหนึ่งแล้วอยากจะลงทุนทำอะไรก็ลงทุนซะแล้วในระหว่างนี้ก็เก็บข้อมูลเรียนรู้สั่งสมความรู้หาประสบการณ์หาข้อมูลไป ใครจะเอาดีทางด้านเกษตรกรรม อยากจะทำทฤษฎีใหม่ผสมผสาน หรือจะไปปลูกต้นไม้ขายช่วงนี้ก็ว่าไม่ได้นะ อาชีพที่เกี่ยวกับเกษตรกรรมค่อนข้างโดดเด่นชัดเจน ใครอยากจะทำธุรกิจธุรกรรมอะไร ไปยื่นกู้อย่างเงี้ย ขยายโรงงาน ขยายร้าน ขยายธุรกิจกิจการสามารถทำได้ หรือใครอยากได้บ้านอย่างเงี้ยวางแผนจะซื้อบ้านซื้อที่ดิน ซื้อรถก็มีโอกาสได้ เรื่องเงินเนี่ยช่วงเนี้ยเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ถึงต้องบอกให้วางแผนไง เพราะว่า The Temperance น่ะมันเป็นสัญลักษณ์ของการเงินที่ค่อนข้างรั่วไหล บางทีรับซ้ายจ่ายขวา แต่เงินยังคล่องตัวอยู่ แล้วก็การเงินเนี่ยไม่ได้สะดุดติดขัด มันจะเสียอยู่อย่างเดียวนั่นแหละ คือมีคนมาขอยืมตังค์ แล้วส่วนใหญ่จะได้คืนช้า หรือบางรายอาจจะไม่ได้คืนเลย แล้วช่วงเนี้ย จะไปไหนนะ กระเป๋าตังค์นะ ของมีค่านะ ดูให้ดีๆ อาจตกหล่นสูญหาย แล้วช่วงนี้อันเนี้ยเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวนนะ จะมีความเป็นไบโพล่า อารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ง่าย ระมัดระวังอารมณ์ที่ค่อนข้างแปรปรวน เดี๋ยวคนอื่นรอบข้างรอบตัวคุณเขาจะงงว่าคุณเป็นอะไร เดาใจไม่ได้นะ ส่วนในเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยากจะมีแฟนที่มีลูกมีครอบครัวด้วยกันสร้างอนาคตได้ มีโอกาสได้แต่งงานค่ะ หรือมีโอกาสได้ลูกได้บุตรสำเร็จสมหวังดังใจค่ะ แต่ช่วงนี้เบาๆลงหน่อยนะ ในเรื่องของอารมณ์อ่ะ โอ้อย่าแบบว่าแปรปรวนมาก แฟนเอาใจไม่ถูกแล้ว แล้วเรื่องเก่าๆเนี่ยอย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บนะคะ อย่าไปคุยกันแต่เรื่องเก่าๆขุดคุยอยู่นั่นแหละ มันไม่ได้ช่วยอะไรอารมณ์ให้นิ่ง แล้วก็มีเหตุผลให้มากกว่านี้ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คนโสด คนโสดมีโอกาสได้เจอรักแรกพบนะ สัญลักษณ์ของไพ่อ่ะ 1 รักแรกพบ คุณอาจจะได้เจอความรักหรือตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งตั้งแต่แรกเห็น ซึ่งเป็นคนที่มีเมตตาธรรมสูง เป็นผู้ให้ที่ดีและเป็นผู้รับที่ดี อีกกรณีหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อินกับรักแรกพบ อาจารย์ก็จะบอกว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดนะคนราศีมังกรอ่ะ คนใกล้ชิด คนใกล้ตัว ช่วยเหลือเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ได้เห็นน้ำใจของกันและกัน แล้วสถานะเพื่อนมันเลื่อนเป็นผูกพัน เพราะว่าเราอยู่ใกล้กันแล้วเราเห็นน้ำใจเขา เราเห็นความดีเขา หรือเราแพ้ความดีเขา แบบนั้นก็ได้เช่นกัน รักแท้แพ้ใกล้ชิดนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพโดยรวมเนี่ย ดื่มน้ำเยอะๆหน่อย ช่วงนี้มันจะมีปัญหาที่เกี่ยวกับน้ำย่อยกรดไหลย้อนนะ เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับของเหลวน้ำย่อยในกระเพาะเนี่ยต้องระมัดระวัง กรดไหลย้อนก็ทรมานเหมือนกันนะคะคุณขา ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับไขข้อ ช่วงนี้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับไขข้อกระดูกอะไปตรวจเช็คดูนะ หัวเข่าเอยอะไรเอยยังดีอยู่ไหม แล้วคนที่น้ำหนักตัวเยอะๆเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ส่วนในเรื่องของการแก้เคล็ดเสริมดวงทำบุญกับคนเร่ร่อนจรจัด ทำบุญกับคนด้อยโอกาส ทำบุญกับสถานสงเคราะห์ อันนี้ได้บุญด้วย แล้วก็แก้เคล็ดในเรื่องของการเงินด้วย คนจะมายืมเงิน คนจะมายืมตังค์เนี่ยทำบุญไปเลยแก้เคล็ดนะ เอาเงินไปทำบุญเสริมดวง แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเติมน้ำมันตะเกียงนิดนึงก็ได้ อะไรที่มัน ช้า อะไรที่มันเป็นอุปสรรคเนี่ย มันจะได้ราบรื่น มันจะได้คล่องตัวขึ้น นอกนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหา เลขมงคลคือเลข 4 แล้วก็เลข 6 สีมงคลคือสีแดง ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชทเพจ Facebook มาได้ กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ